ทุกๆคนนะครับเมื่อนี่มันเป็นอย่างที่ประจวบเหมาะนะจริงๆคือเราไม่ได้นัดกันไว้ว่า ในวันคอนเสิร์ตของก้องห้วยไร่พี่น้องร้องเพลงเนี่ยจริงๆผมจะมาร้องเพลงผูกกรรมนุกท่านรนใส่เสื้อผ้าอัน
ครับ
พระเอก
ครับไอ
อีหลาไปปลายก็เป็นนางเอกเอิ้นอีหลาได้บ่ให้เป็นผู้ชายได้อยู่นี่เห็นเป็นผู้หญิงได้
ครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ
<laughs> นะครับพ่อ พ่อครับผมเอ่อพ่อ เป็นเหตุการณ์เหตุการณ์เหตุการณ์ความจริงมันเกิดขึ้นเราก็ต้อง
ครับไอ
เราก็ต้องอยู่กับความเป็นจริงนะครับเมื่อนี้ก็กลายเป็นว่า เพลงที่เตรียมไม่อยากร้องอ่ะบ่อยากร้องแล้วบัดนี้
ครับ
ไอ้อยากร้องเพลงหนึ่งก่อนให้กำลังใจตัวเองให้กำลังใจน้องๆให้กำลังใจกับทุกๆคนนะครับ ชีวิตจริงมันโคตรลำบากเลยแปลว่าบางทีพี่พี่เคยเล่าให้น้องๆที่อยู่ตามเป็นลูกเป็นหลานบอกว่า ตอนเป็นนักเรียนเนี่ย ตอนอยู่ในรั้วโรงเรียนเนี่ยรู้สึกแบบ ทำไมอาจารย์ส่งงานเยอะจังรู้สึกเซ็งรู้สึกเหนื่อยรู้สึกไม่โอเครู้สึกว่าชีวิตมันลำบากเหลือเกิน ตอนอยู่มัธยมพอขึ้นมหาลัยโอ้โห ว่ามัธยมหนักแล้วมหาลัยอ่ะมีงานเยอะแยะมากมายเลยนั่นอยู่เราใช้ชีวิตอยู่ในรั้วนะเขายังไม่ได้ออกมาชีวิตจริงเลยแต่สิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่ตอนนี้นั่นคือชีวิตจริง นี่คือชีวิตจริงล้วนๆเลย ไม่มีบทไม่มีละครไม่มีบทว่าเราให้คนนั้นยิงคนนี้ยิงคนนั้นเป็นประตูคนนี้ไม่มี ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าเลย พี่อยากจะร้องเพลงเพลงหนึ่ง
ครับไอ
ชื่อเพลงว่ารอยยิ้มนักสู้
โอ้
เนาะ
ครับไอ
รอยยิ้มนักสู้นะครับให้กำลังใจตัวเองด้วยกำลังใจน้องๆกำลังใจทุกฝ่ายกำลังใจทุกๆคน นะครับ ลองน้ำกันลองน้ำกัน หากเหนื่อยนั้นขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อนรีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที หยุดเรื่องรางที่ทรมานเรื่องงานเรื่องเงินก็ดีพักสักที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้ ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ลึกลงข้างใน หัวใจ ที่อ่อนแอ เหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้
ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ
ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายเข้ามา แต่ทุกทุกที ฉันจะทำ
ให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน วันนี้มีความสุขมากครับที่ได้มายืนร้องเพลงกับพี่ก้อง
ปลดปล่อยปลดปล่อยความรู้สึกออกมา
ปลดปล่อยจริงครับ
ปลดปล่อยมันออกมา
วันนี้ได้รับพลังเต็มๆจากพี่ก้อง พลังแง่คิดต่างๆยังไงก็ขอบคุณพี่ก้องมากๆครับ
อย่าไปคิดเรื่องเดิมให้มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ลึกลงข้างใน หัวใจ ที่อ่อนแอ เหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้อ่ะคนละน้อยช่วยกันช่วยกันมา
ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกที
ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้ ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน แข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้ มัน
ปรบมือนะครับผมสดๆครับพี่น้องทั้งบ้านนะครับผมโอ้โห
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากพี่เชื่อว่า
ครับ
นี่เป็นสิ่งที่คนที่อยู่ทางบ้านเขาอยากดูเขาอยากเห็นนะครับ แต่พี่ก็ เว่าในฐานะอ้ายเด้อ ฐานะอ้ายกะสีเว้ากับนุกก่อนเนาะป่ายเนาะ
ครับไป
อยากให้ ขอโทษเขา
ครับ
กับทุกๆสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นด้วยกายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดีที่มีต่อกันขออโหสิกรรมต่อกัน ให้เบิดเวียนเบิดกรรมอย่าไปผูกอย่าไปผูกกรรมคือเพลงตัวนั่นแหละเหตุผลที่ผมบอกว่าทำไมผมถึงเลือกนุกนะ
ครับ ครับ
ผมนั่งคุยกับบักนุกอยู่ฮอตตีซี
ครับ
ผมเล่าเหตุการณ์นี้ให้นุกฟังก่อนที่จะมีเรื่องนี้ ผมบอกว่า มันเป็นวิบากกรรมของ ของของของอาชีพนี่วิบากกรรมของที่ทุกคน ไอ้ไอ้เนี่ยแห่งไอ้แห่งเจอแห่งเจอหลาย มีคนเคยถาม พี่เขาไปถามเขาถามในรายการเนาะ
ครับ
ต้องไปออกรายการก็ถามว่า ก่อนจะมาเป็นก้องห้วยไร่เป็นผู้ชายเทาๆไหม ไอ้ตอบเขาไปว่าดำปืดเลย บอเทาเลย
จำไปเลย
นะครับ ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจมานะครับไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจมาแต่มันก็ไม่ใช่สิ่งดีนะครับ น้องๆหนูๆถ้าได้ยินเรื่องราวเหล่านี้แล้วไม่ว่าอนาคตข้างหน้าเราจะเป็นใครไม่ใช่ว่าเอ้ยผมจะต้องเป็นคนดีเพื่อจะเตรียมเป็นคนดังเป็นคนนั่นคนนี้อย่าคิดอย่างสั้นเป็นคนที่คิดดีทำดีไว้
ครับไอ้
เป็นคนที่คิดดีทำดีไว้เด้อบักหล่าอีหล่าทุกคนเลยครับอันนี้ไอ้ก้องเอาประสบการณ์ชีวิตเจ้าของมามาว่าปันพี่ปันน้องฟังนะครับ
ครับไอ้
ไปขอโทษเขา
ครับ
แบบลูกผู้ชาย เราทำผิดกายวาจาใจอะไรก็ให้มันจบกันด้วยขออโหสิกรรม
ครับ
เฮาชาวพุทธเฮาคนพุทธเฮาต้องไปขออโหสิกรรมให้มันจบมันแล้วนะครับแล้วก็เปิดใจก้าวต่อได้ป่ะทีนี้
ครับ
ครับก้าวต่อแม่นบอไปแม่นบอ
แม่นครับ
ต้องก้าวต่อต้องก้าวต่อนะครับคู่บุญ
ครับ
ซึ่งโตเคยโพสกันไว้ซึ่งโตเป็นคู่บุญกันคู่บุญบารมีกัน วันหนึ่งถ้าเป็นคอนเสิร์ตพบกับคอนเสิร์ตปายโอริโอคนกับสีประมาณสิบคน พบกับคอนเสิร์ตนุกธนดลคนกับสิบคน แต่ถ้าเกิดว่าคอนเสิร์ตนุกไปสิกลายเป็นคนเป็นหมื่นเป็นแสน
ครับไอ้
เคินว่าคู่บุญเพราะฉะนั้นก็
คู่บุญ
หักแพงกันไว้จับมือกันก้าวต่อในฐานะอะไรก็ตาม ในฐานะอะไรก็ตาม จับมือกันก้าวต่อครับหักน้องทั้งสองคร
ครับขอบัคุณครับ
บ
ขอบคุณครับ
ไอ้ขอบคุณครับโอ้
ยิ้มหลายๆยิ้มหลายๆครอบครัวสำคัญสุดครอบครัวสำคัญสุด เป็นกำลังใจให้เขาเด้อเป็นกำลังใจให้เขาเป็นกำลังใจ
ขอบคุณไอ้ครับ
โอเค ไม่ร้องก็ไม่ได้ให้ร้องอีกสักเพลงเนี่ยอยากจะร้องเพลงผูกกรรม
ครับ
ครับ เพลงผูกกรรมกะ มันเป็นความหมายมันดีมากเลยนะ
ใช่ครับ
เรื่องราวของคำว่าผูกกรรม มันหลายคู่หลายคนมาก หักกันแล้วบอกว่าเกิดชาติหน้าขอให้ได้มาเป็นผัวเมียกันอีกขอให้รักกันอีก นั่นผูกกรรมกันไว้แล้วไปบอกพ่อบอกแม่เจ้าของเกิดชาติหน้าให้ได้เกิดเป็นลูกเจ้าอีกเด้อ คือจริงๆแล้วเราลืมมองไปว่าความสุขที่แท้จริงของมนุษย์คือมันมันต้องตายไปแล้วไปสู่นิพพานอย่างเดียวไหม เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างเงี้ยไม่มีใครในจักรวาลใบนี้สมหวังกับความรัก ทุกอย่างถึงสิฮักกันตายให้ให้ตายไปในกระซังไม่เคยนอกใจไม่เคยทะเลาะกันสุดท้ายก็ต้องตายจากกัน ถึงหรือถ้าไม่ตายจากกันก็เลิกลากันไปเพราะฉะนั้นความหัก คือต้นต้น ต้นทางของความทุกข์ไอ้ก็เลยอยากสิร้องเพลงผูกกรรม
ครับไอ้
ผูกกรรมครับโอเคปะนั่งฟังกันน้องๆปะ
โอ้โห ผูกกรรม
นั่งฟังกันนั่งฟัง เออ นั่ง ปานฤาษีบัดเนี่ย
เป็นจึงบุญจึงกำนำแต่งให้เป็นคู่แข่งกับวาสนา แม้แต่หยดน้ำตา ก็บ่มีโอกาสถึง คำสัญญาให้ไว้ของท่าดวงใจด้วยความทุกข์เข็น ดวงจิตที่ไร้คนเห็น อยากพ่อเนื้อเย็นมาหลายแรมปี เมืองลำโขงไหล ใจสลายเรื่องสุดท้ายไอ้หูโตดี ว่าบ่มีทางในอย่างจูงมือกับคนดีพอผมนี้เฮาสองต่างกัน บอกหัวสาที่แล้วย้อนเหตุผลยัง ความผิดหวัง มันช่างเลือกง่ายเจ็บปวดร้าวทุกอย่างหายให้ไอ้ตายแบบบ่มีเจ้าบอกหัวสาที่ไอ้เป็นดียังเรื่องราวความหลัง คือเรื่องทำร้ายหัวใจนี้แพ้พ่ายต้องเกิดต้องตายอีกกี่พันปีอายนี่สิสมหวัง เบิ่งลำโค้งไหลใจสลายเรื่องสุดท้ายไอ้หูโตดี ว่าบ่มีทางในอยากจูงมือกับคนดีพอผมนี้เฮาสองต่างกัน บ่หัวสาที่แล้วย้อนเหตุผลยังบ่ผิดหวัง ทำลาย
เจ็บปวดร้าว
ให้แพ้
ไอ้
ให้ตายแบบบ่มีเจ้าบ่ฮู้ว่าชาตินี้อ้ายผิดอีหยังเรื่องเล่าความหลัง
เกิดตายกี่พัน
คือเลือกทำร้ายหัวใจนี้ให้แพ้พ่ายต้องเกิดต้องตายกี่พันปีอ้ายนี่สิสมหวัง คันย้อนเวลาขึ้นในอีหลี อย่าพอกันเลย ดีแล้วนะครับดีแล้วดีแล้ว
ขอบคุณครับ
กะ
โอ้ยคอยไปลองท่อนได้แล้วมั้ง
<laughs>
จ้ะ
คอยลองท่อนได้มั้ง
ใจ ใจประยุกับเนื้อกับตัว
ลองท่อนสองวะ
เนื้อท่อนสองนะครับก็